ทำไมเขาถึงบอกว่าการลงมือทำสำคัญที่สุด เวลาคุณมีเป้าอะไรอ่ะแล้วถ้าคุณไม่ลงมือทำอ่ะถามว่าคุณจะรู้ไหมว่าคุณจะทำได้หรือทำไม่ได้ มันเหมาะกับฉันไหม เหมือนการทำช่องก็เหมือนกัน การสร้างแบรนด์ก็เหมือนกัน ถ้าคุณมัวแต่มองคนอื่น แล้วคุณไม่ยอมลงมือทำสักที คุณก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆอ่ะคุณอาจจะทำได้ดีมากๆก็ได้นะ ยกตัวอย่าง เมื่อก่อนสมัยเรียนมหาลัยใช่ปะเรียนอยู่ที่ เอ แบค มีรุ่นพี่มาบอกว่าทำไมเธอไม่ไปลองเล่นโกะรู้จักโกะไหมโกะก็คือหมากล้อมอะหมากล้อมที่เป็นกระดานคล้ายๆ แล้วก็มีเม็ดหมากดำหมากขาวเหมือนโอเทโลเลย แต่มันไม่ใช่โอเทโลนะ มันคือเขาบอกว่าประมาณว่าหมากล้อมหนึ่งกระดานเนี่ยเท่ากับเล่นหมากรุกพร้อมกันสิบสามกระดานพร้อมกันเลยนะ ซึ่งฟังดูตอนแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหมันต้องใช้ logic ใช้ตรรกะมากแน่ๆ ซึ่งคนที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์อย่างเรียนเนี่ยนะคะ จะมาเล่นอะไรพวกนี้คือลืมไปเลย คือมันจะต้องมาจำหมากจำ move ว่าเดินไปแล้ว แล้วไปยังไงต่อทำไมถึงต้องลงเม็ดนี้ ทุกเม็ดมันต้องมีเหตุผลของมันว่าทำไมคุณถึงต้องลง คือสมมติคุณเล่นไปจบกระดานแล้วใช่ปะคุณเวลาโค้ชเขามาสอนเนี่ยเขาต้องรื้อกระดานใหม่ แล้วเขาต้องให้คุณวางใหม่ตั้งแต่เม็ดแรก ซึ่งมันมันประมาณร้อยสองร้อยเม็ดได้มั้งกระดานหนึ่งอะต้องมาเรียงใหม่หมดเพื่อจะได้ดู move ว่า move ที่คุณลงไปอะมันผิดพลาดอะไรแล้วคุณลงอะไรเม็ดไหนพลาดมันทำให้คุณแพ้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าเกมสไตล์นี้มันไม่ใช่ตัวฉันเลย แต่อะไรรู้ป่ะที่มันดึงดูด มันก็คือเขาบอกว่าถ้าชนะ ก็จะได้เรียนฟรีหนึ่งปี มาล่ะ เรียนฟรีหนึ่งปีตาโตเลยสิจ๊ะ Tawiporn ตาโตเลยแบบ แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ผู้หญิงอะเล่นง่ายกว่าผู้ชาย คนที่เป็นผู้หญิงมันเล่นหมากล้อมมันน้อยกว่าผู้ชายไง อ่ะหมาเห่าเลยเห็นไหม คือแบบเราก็เลยแบบโอเคลองเล่นก็ได้ ทั้งๆที่จริงๆมันไม่มีความมั่นใจเลยนะ แต่อะไรรู้ป่ะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆ มันมีทั้งความเครียดและความกดดันเยอะมากนะ เล่นหมากล้อมเนี่ย บางวันเนี่ยอ้วก ถึงขนาดอ้วกชีวิตฉันไม่เคยอ้วกเพราะความเครียดเลยนะ เป็นคนไม่เครียดไง แต่แบบเล่นแล้วแบบหืมมันเครียดมากๆ แล้วมันก็กดดัน แล้วมันก็โดนโค้ชด่าอะไรอย่างเงี้ย สารพัดสารเพ สุดท้ายอะไรรู้ป่ะ เล่นไปประมาณปีนึงมั้ง ประมาณนั้นน่ะ ไปแข่ง แข่งกีฬามหาลัยเนาะ ปีแรกก็คือได้ ได้อันดับสอง อย่างเดียน อย่างเดียนได้อันดับสอง ด้วยความยากลำบาก แล้วก็ยังอดทนเล่นไป ฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย อีกปีหนึ่งก็ได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง เธอคิดดูชนะเลิศอันดับหนึ่ง ออกหนังสือพิมพ์ด้วยนะจ๊ะ หนังสือพิมพ์กีฬาอะไรประมาณนี้เออ นะมันก็เป็นประสบการณ์อะไรที่ทุกวันนี้เรายังจำได้อะถึงความเครียดความกดดันความตั้งใจของเราในการซ้อมเออเรารู้สึกว่านี่มันเป็นประสบการณ์ที่มีค่า ถ้าจริงๆตอนนั้นเราถอดใจไปแล้วว่าเฮ้ยมันคงไม่ใช่เราหรอกเราไม่ใช่สไตล์แบบสายคำนวณสายความจำอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ตัดสินใจเล่นแต่เผอิญมันมีเป้าหมายที่น่าดึงดูดไง มันก็เลยเป็นเหมือนการสร้างตัวตนการทำแบรนด์เนี่ยแหละถ้าเป้าหมายคุณชัดว่าแบบเออถ้าคุณอยากทำแบรนด์เพื่อมีรายได้เข้ามาอัตโนมัติทำงานที่ไหนก็ได้มีความสุขแล้วก็อยากช่วยคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากแก้ไขปัญหาให้คน คุณก็ลองลงมือทำสิ ถ้าคุณไม่ทำคุณไม่รู้หรอกว่าคุณทำได้ได้ดีหรือไม่ได้ดีมันสามารถเลือกเส้นทางที่มีความสุขได้คุณสามารถทำสไตล์ที่มันมีความสุขได้คุณอย่าไปทำสไตล์เครียด ยิ่งทำทำทำสไตล์ที่มีความสุขอ่ะคุณก็จะทำได้ดีคุณก็จะเป็นตัวของตัวเองแถมได้เงินด้วย ไม่ดีตรงไหน บอกมาสิ